ตั้งแต่มันเริ่มมาขายอันนั้นแหละ
เนื้อ
ขายเนื้อ ขายเนื้อ
คำโตๆนี่โอ้สุดยอดของมันเลย เบิ่งมันตัดต่อนะ
ที่หมูไอ้บ่ห่านี่มันเป็น
สวัสดีครับพี่สมจิตสองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือพี่สมจิตสองนะครับ หน้าตาจะคล้ายกันมากครับ
รอเลยครับ
ถอดแบบกันมาเลยฮะ
ได้เหรียญทองโอลิมปิกสมัยหน้าอย่าลืมผมเด้อ
อันนั้นเขาเป็นนักมวยอันนี้เป็นนักเลงครับ
โอ้ <laughs> ครับสมจิตสองนะครับวันนี้นั่งคุยกับสมจิตสอง
เขาเป็นนักมวยอันนี้เป็นนักเลงครับ
เผื่อคลิปนี้ดังนะครับเผื่อผมฟลุกสักคลิปหนึ่ง หลังจากผมนี่จมมาหลายคลิปแล้ว900กว่าคลิปไม่มีคลิปฟลุกสักคลิป
เออ
ดับตลอด
อืม
มันวะ
พี่เอกบัดท่านได้เฮ็ดอะไรเลย
รับตลอดมันวะ
ดับตลอดเลยครับ
ไม่มีดาวหลุงดาวหลวงอยู่กับครูอามนี่เด้
พี่ใจเย็นนี่คนดู55 57,000นะ
นี่แหละครับกับวังพึ่งผ้าสมจิตสองนี่แหละครับพี่น้องกันเป็นแฟนครับเปิ้
ครึ่ง
จะได้
นกับกด
ละครึ่ง
ฝากกดไลค์กด
สนับสนุน
แสน
แชร์ครับ
ช่องลุงเอกน้ำแน่
ติดตามเพื่อนนะครับผมไหวแล้วครับ
<laughs> ใส่กราบกับกราบครับ แต่เท้าของท่านเยอะเหลือเกินสงสัยจะกราบไม่ไหว เพราะว่าท่านคือผู้มีพระคุณ นี่แหละครับพี่น้องสมจิตสอง
อหย่างก็กิน
อันนี้ก็ครูอาร์ม channel โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยใส่เสื้อนี่ครูอาร์ม
จุไปกระด้าง
channel
นะ
ไอ้ตองแก๊กเลยนะ
แต่
อัดสวนพี่กินนะ
ไม่โชว์พุงนะครับ
ผมเคยกินแล้ว
ครับแฟนคงแฟนครับกับฝากไว้นำด้วยครับพี่น้องเลย
สามคำ
คือกัน
กินเป็นตัวแสบนะ
ช่องครูอาร์ม channel
ตั้งคลิป
เพิ่นฟลุกคลิปหนึ่งแล้วเพิ่นฟลุก
พอจะกินปุ๊บ ค่ายออกเลย
คลิปตีคนเบิ่งพันกว่าคนนะ
เพื่อนพ่อแล้วเพื่อน บ่ไหว
เดี๋ยวจะมือ
อันบ่
ไอ
แล้วจัดสวนอยู่สวน
พี่
คลิปรถไถ
พี่กินดิบอยู่แล้วไหม
ครับ
แต่ว่าคำว่าดิบของพี่คือต้องกินกับข้าวเด้
แต่ช่องลุงเอกนี่ยังไม่ฟลุกไม่อะไรเลยครับนี่แฟนครับจากอายไปใส่เบิด
บ่แม่นว่าจับมากินหยำ ไม่
บอก
แต่ว่าวันนี้แปลกนะอาม
ปั่นข้าวเหนียวใส่กับแซ่บเหมือนกัน
มีคนกดติดตามเพิ่มอีกหนึ่งคนโอ้ดีใจมากเลย
โอ้โห
ถ้าเป็นเนื้อเนาะ
เคยกินเหล้าแบบเมาๆเลย
จาก
กูสิกินให้ได้เนื้อดิบ ไปซุ่มเงินกินว่าแซ่
หัก
1,359
บแห้ง
หักวะ
ฮะครับตอนแล้ว
แห้งอันเขาว่าตับแสบมันบอกโอ้ยแต่ละตัวดี
ไม่รู้มาจากไหนอีก4 คนนะ
มีคนตาบอลลงมาอีกเหรอ
มองไหน มองไหน
โอ้โห
4คน
ผ่าคิวว่าเอา
คลิปไหนล่ะคนตามคลิปไหนล่ะทำไมคนถึงมาให้
โคตรเซอร์ไพรส์เลยนะ ไม่รู้
ไม่เอา
คันเนื้อสิเนี่ยเนื้อต้อง 20 น้ำจิ้มต้อง80อ่ะจึง
แต่ว่า เออ เออ
นี่ก็คือครูอาร์ม
สิได้
channel
แล้วที่นี่กุ้งที่สูตายอยู่กุ้ง
น้ำจิ้มไรไปไหนกระซัง
ก็ยังไง
กุ้ง
ร่องแล้ว
ก็ฝากด้วยนะครับ
ได้อยู่
เออ
ผม
บักเต็มถ้วยนี่เลยล่ะ
คนติดตามแค่ 400กว่าเองครับยังไม่ถึงยอด 1,000คน
กุ้งมันนี่สูตายอยู่แต่ว่าเนื้อ
ผักใส่น้ำ
เลยครับตอนนี้
คือสิ
ออกเบิด
คลิป
ถ้า
แฟน
อาจจะลงน้อยๆครับแต่
กินดิบอยู่
ครับช่อง
กินก้อย
ก็พยายาม
ลุงเอก
กินหยังนี่โอ้ยแต่ว่าบ่
เดี๋ยว จะลงเรื่อยๆ
ตาม
มักเลือดแล้ว
ครับผม
ไปกด
คันเลือดบ่กิน
ไลค์กดยังให้ครูอาร์มเด้อช่องลุงเอก channel นั่นแหละ
แต่บัดนี้มากินจิ้มจุบ่
ไปกดติดตามครูอาร์มให้หน่อย
ของดิบกินเป็นได้กุ้ง
ได้อยู่กุ้ง
กุ้งบ่มีเลือดเนาะเพิ่นจึงกิน
ตัวใหญ่ๆนะตัวซ้ำนี่ก้อยนะเอามาก้อย
นี่ครับฝากอีกคนนึงครับพี่อัดครับผมเดี๋ยวจะเปิดช่องให้
อัด ตัวมันฮานะครับช่องเป็นอัดตัวมันฮา
เดี๋ยวพี่อัดทำน้องแจ็คกิน
ขายขายทำขายทำเด็กเด็กแหลก
นี่แหละครับเพิ่นเป็นลุงของสมจิต
ขายทำเด็กแหลก
นาชาแค่นี้มันไม่ไหวนะ
สอง
นาชารู้ไหมว่าจะ
ต้องเฮ็ด
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นครับใจเย็น
ระเบิดว่าแล้ว
น้ำจะเก็บไหม
อันนี้เป็นการแสดงนะครับตัวนี้เป็นการแสดงทำท่าแข่งกัน
เดี๋ยวพี่ไปเอาอันนั้นมาให้ก่อน
ไปกวาดไปกวาดมา
อีหยังก่อน
เกือบถึงเกตโทษ
นั่นไม่กวาดอยู่ด้านโน้นด้านโน้นอ่ะขึ้นดี
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับพี่น้องกับ สมจิตสอง
ครับผมจะได้ก็ขอบคุณสำหรับการชมรายการครับฝากติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับลูกเอกแล้วก็อย่าลืมกด
มาแยกกันอาจต้องทำคลิปทำกับข้าว
ไลค์กดแชร์ของแจ็คสามชนแฟนเพจของผมครับผมไปแล้วครับขอบคุณครับ